ดีครับวันนี้จะได้พาพี่ๆน้องๆไปชมตลาดอาหารทะเลนะครับผมอยู่ที่ด้านหน้าตลาดไทนี่เองครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น จำพวกอาหารทะเลครับผม พวกปลาหมึก หอยแมลงภู่แกะแล้วก็มีนะครับ แล้วก็หอยแครงครับผมมีกุ้งเป็นๆด้วยนะครับผมจะมีหอยลายครับผม ปลาหมึกก็จะมีหนวดปลาหมึก ปลาหมึกกระดองปลาหมึกกล้วย ปลาหมึกไข่ครับผมกุ้งก็จะมีหลายราคาแล้วแต่ตามไซส์ และก็ขนาดของกุ้งนั่นเองครับผม ผมก็จะมีกุ้งขาวกุ้งแชบ๊วย ผมมีของหลายอย่างเกี่ยวกับอาหารทะเลนะครับผมก็มีมีปลาทะเล แต่ที่เน้นๆกันก็จะคงจะมีแต่ปลาหมึกนะครับผมปลาหมึก กระดองอย่างเงี้ย ผม สวยๆ ราคาถูกๆกันนะครับผม ส่วนมากเวลาผมจะไปเที่ยวทะเลผมก็มาแวะซื้อของจากที่นี่แหละครับไป ไปทะเล ผมใส่ลังโฟมไปเลยใส่กล่องโฟมไปเลยครับผมอัดน้ำแข็งให้เรียบร้อยถูกกว่าที่ข้างทะเลแน่นอนครับผมอาหารทะเล ชมกันไปนะครับผม จะมี หอยที่แกะเรียบร้อยแล้วครับผมหอยแมลงภู่แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะมีของหลายอย่างครับผมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายนะครับผมเป็นร้านเหมือนกันครับผมมีปลาทะเลนะครับผมมีกุ้งเป็นๆนะครับผม ใส่ตู้ โชว์เลยครับผมเพิ่มออกซิเจนเลือกตักได้เลยครับเอาตัวไหนปลาหมึกก็มีแต่ตัวสวยๆมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยครับผม มีหลายร้านให้เลือกครับผมที่ตลาดไทครับผมด้านหน้าตลาดสดนะครับผม จะแบ่งเป็นโซนครับผมกุ้งก็มีหลายขนาดหลายไซส์ครับผมหลายราคา เจ้ากุ้งทะเลกุ้งขาวกุ้งเวดไม้นะครับผมเข้ามาเลือกได้เลยครับผม หนวดปลาหมึก ผมคางปลาหมึกยักษ์นะครับผมมีขายที่นี่ครับผม มีหอยแครงครับผม ของหลายอย่างครับผม เลือกชมกันได้เลยครับผม หอยแมลงภู่ชั่งกันเพียงห้าโลสิบโลเอาไปขายต่อได้ครับผมหอยแครงโลละสองร้อย ร้อยเก้าสิบมีครับผม หลายราคาเลยครับผมพวก ปลา ปลากระพงน้ำเค็มอย่างเงี้ยครับผม มีหลายอย่างเลยครับผมพวกหอยนางรมของผม การกุ้งเป็นก็สามารถตักได้เลยครับ มีหลายราคาครับผม ราคาเขาก็เขียน อยู่หน้าตู้แล้วครับผม ครับผมจำพวกอาหารทะเลก็ยังมีหลายอย่างครับผมมาเลือกตรงนี้ครับผมโอเคนะครับ สวัสดีครับ